สวัสดีค่ะคุณผู้ชม นี้พามาชม ร่องพริกค่ะ <laughs> ก็มีโครงการจะปลูกพริกนะคะ ก็มาทำร่องเอาไว้ค่ะ ที่เรายกร่องสูงนี่ก็มีจุดมุ่งหมายค่ะ เราก็คิดว่าเวลาที่มีผลผลิตให้เราเก็บเกี่ยว เราจะได้ไม่ปวดหลังค่ะ <laughs> ก็ปกติที่เราเคยปลูกพริกมานะคะ พริกเราจะไม่สูงอะค่ะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรอะนะคะ ถ้าปลูกพื้นๆเลย เวลาเขามีเม็ด เราเดินเก็บนี่จะปวดหลังค่ะ นี้ก็เลยมายกร่องให้เขาสูงขึ้นสักนิดนึง เวลาที่เราเดินเก็บจะได้ไม่ปวดหลังค่ะ เดี๋ยวพาชมนะคะ ตรงนี้ก็คือว่าเรามาโกยเขา โกยดินขึ้น เพื่อปรับแต่งให้ดูเรียบร้อยสวยงามนะคะ อุ้ย ตรงนี้นี่คือที่เราปรับแล้วนะคะ ตรงกลางระหว่างร่องก็จะดูเรียบร้อยสวยงามนิดนึง แต่ร่องเราก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ เพราะว่ามันน่าจะต้องปรับแต่งอะไรให้มันดูดีกว่านี้อีกสักนิดนึง แต่อันนี้ก็คือเราก็เอาตรงประมาณระหว่างร่องเอาไว้ก่อนให้ดูสวยงามนะคะ เพราะว่าน้องเขามาใช้รถไถนะคะ รถโรตารี่นะคะ ไถเพื่อให้เป็นแนวร่องไว้ก่อน แต่มันก็จะยังดูไม่เรียบร้อยนะคะ เนี่ยนะคะ ตรงนี้ก็คือตรงที่เรายังไม่ได้ปรับข้างร่อง ก็ดูเป็นร่องแล้ว แต่ว่าช่วงตรงกลางระหว่างร่องก็ยังดูแลไม่ค่อยเรียบร้อย เราก็เลยต้องมาโกยดินมาปรับแต่งอีกสักนิดนึงนะคะ เพื่อให้ดูดีขึ้นค่ะ เดี๋ยวจะพาเลยไปชมดอกฟักทองลูกฟักทองสักหน่อยนะคะ ก็จะพยายามค่อยๆเดินไปจะได้ไม่เวียนหัวนะคะ <laughs> ไม่งั้นภาพเคลื่อนไหวไวจะทำให้เวียนหัวค่ะ แต่ไปแบบเดินแบบไปตรงๆแบบนี้น่าจะไม่เป็นอะไรเนาะ ก็ ดู รกสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าหญ้าเขาก็โตแข่งกับ ฟักทองเราค่ะ ตรงนี้เราก็จะมาถึงตรง ช่วงตรงกลางระหว่าง <laughs> สวนที่เรากำลังจะปลูกพริกกับ สวนฟักทองนะคะ ก็จะมี ดอกหญ้าสวยงามค่ะ นี่ค่ะ ดอกหญ้านี้ก็จะเป็นอาหารของนกเขาอะนะคะ เราก็เลยไม่ได้ตัดไม่ได้อะไรเขา ก็ เก็บเอาไว้ให้นกได้มา เก็บเม็ดเขากิน เนี่ยนะคะ เม็ดแบบนี้ พอเขาแห้งเขาแตกออกมา เม็ดข้างในจะเป็นอาหารของนกเขาค่ะ นกเขาจะชอบกิน เดี๋ยวเราไปชมลูกฟักทองกันนะคะ นี่ มดมาทำรังกันอีกแล้ว รังมดค่ะ จะมีอันตรายต่อลูกฟักทองแล้วไหมเนี่ย <laughs> นี่นะคะ ลูกฟักทองของเรา ก็โตขึ้นพอสมควรแล้วค่ะ ก็จะมีทั้งลูกที่ติด แล้วก็มีบางลูกที่ไม่ติดเหมือนกันนะคะ ลูกไหนที่ไม่ติดเขาก็จะร่วงไป แต่ก็ติดเยอะอยู่อะค่ะ เดินเดินดูในสวนก็เห็นลูกฟักทองเยอะอยู่ ก็นี้ค่ะ ตอนนี้เขาก็ยังมีดอก เยอะมากเลยค่ะ แต่รู้สึกว่าจะมีแต่ ดอกผู้ชายนะคะ <laughs> มีแต่ดอกตัวผู้ค่ะ นี่อีกหนึ่งผลนะคะสำหรับลูกฟักทอง มองเห็นลูกฟักทองไหมเนี่ย นี่ค่ะ เริ่ม มีแสงแดดนะคะ 8 โมงกว่าๆแล้ว ก็เลยมองหน้าจอไม่ค่อยจะชัดสักเท่าไหร่ เนี่ยนะคะ ฟักทองออกดอกเยอะเลย แต่ช่วงนี้จะมีแต่ดอกตัวผู้ ดอกที่มีลูกก็รู้สึกว่า จะ ไม่เห็นแล้วนะคะ มีอีกหนึ่งลูกค่ะ มองเห็นลูกฟักทองไหมเนี่ย <laughs> คนถ่ายเนี่ยแหละค่ะที่มองไม่เห็น เพราะหน้าจอมองไม่ชัดเลย แสงแดดส่อง แล้วเราก็ปรับแสงแค่ 50% น่ะนะคะ ไม่ได้ปรับแสงให้แจ่มมาก แต่ก็ยังมีผึ้งนะคะ มาตอม ก็ยังมีผึ้งมาตอมเกสรกันอยู่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่ลูกฟักทองอีกหนึ่งลูก อันนี้อยู่ในเงา <laughs> อยู่ในเงาของประนอมนะคะ ก็เลยมองเห็นชัด ประนอมมองเห็นชัดเลยค่ะ นี่ค่ะ จะให้ชมลูกที่เขาไม่ติดนะคะเนี่ย ก็จะลักษณะประมาณนี้ ไหนล่ะลูกฟักทอง <laughs> นี่ค่ะ ลูกเขาจะเหลืองๆไปนะคะ เขาไม่ติดค่ะลูกนี้ ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอันใดอะนะคะ แต่ก็ต้องมีอย่างนี้แหละค่ะ ติดบ้างไม่ติดบ้าง ถ้าติดทุกลูกเลยก็โอ้สงสัยต้นจะเลี้ยงไม่ไหว นี่ก็มีเล็กๆอยู่อีกหนึ่งลูก ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาจะติดไหม มองเห็นหรือเปล่าเอ่ย มองเห็นไหมเห็นไหม นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวลองคอยมาดูเขาเรื่อยๆนะคะ ช่วยผสมหน่อย เผื่อจะได้อีกลูกหนึ่งปลายเถา <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ